แล้วชาวซิกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ ชาวซิกได้เข้ามาในแผ่นดินสยามตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ ห้า โดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและมีศูนย์รวมอยู่ในบางกอก จริงๆ แล้วศาสนาซิกในอินเดียมีอยู่หลายนิกาย แต่ในประเทศไทยมีอยู่ สาม นิกายครับหนึ่งคืออากาลีซึ่งอยู่ภายใต้สมาคมศรีคุรุสิงห์สภา มีวัดตั้งอยู่เผารัฐสองคือนามธารีภายใต้สมาคมนามธารีสังฆัตแห่งประเทศไทย มีศาสนสถานตั้งอยู่บริเวณแยกอโศกมนตรีครับ ซึ่งผมก็เป็นนามธารี และ สาม คือนีลธารีโพกสีฟ้าครับ ภายใต้สมาคมมหาราชาการ์เด้นซิตี้ตั้งอยู่บริเวณ ซอยวัดยายร่มพระรามสอง และไม่ว่าจะเป็นซิกนิกายไหน สิ่งที่อยู่บนหัวเราเปรียบเสมือนมงกุฎและเรียกว่าผ้าโพกหัวครับ ชาวซิกทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน ผู้ชายจะมีชื่อกลางว่าซิง หรือเปรียบเสมือนผู้กล้าในสนามรบ และผู้หญิงก็จะมีชื่อกลางว่ากรอ ซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าหญิงของผู้กล้า หลายๆ ท่านคงเคยได้ยินเกี่ยวกับวิหารทองคำซึ่งตั้งอยู่ในรัฐปัญจาบประเทศอินเดีย และผมตื่นเต้นมากที่จะบอกว่าอย่างศาสนาพุทธเราไปวัดไทย อย่างอิสลามเราไปมัสยิด อย่างคริสต์เราไปโบสถ์ชาวซิกเราก็มีวัดครับ ซึ่งเราเรียกว่าคุรุทวารา หรือประตูสู่พระศาสดาครับ
ฟังต่อใน อี พี สาม นะครับ
And that's one minute with Rahm. See you next time.